คุณแบ่งให้ผมด้วยดิ <laughs> ต้องเลยนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับRaft Survival นะครับ ใน part ที่ เท่าไหร่วะ part ที่ 6 นะครับ นะ วันนี้เราก็ จะพยายามหาไม้ทำชั้น2แล้ว ไม่ไหวละ โอเค เดี๋ยวเราจอดใกล้ๆ
คุ้นไหม
แล้วก็เราจะทำ ไหนไหม โอเค เดี๋ยวจอด เอา หมอลง แล้วก็เราจะทำเครื่องกรองน้ำชั้นสูงนะครับ ซึ่งแก้วเราน่าจะมีอยู่แล้วนะ เอา เดี๋ยว มันติดอ่ะ
หายละหิวน้ำ
อ้าว แก้วขาดอันนึง ก็วิธีทำแก้วก็ง่ายๆนะครับ เอาทรายไปเผา ใส่ไม้กระดานเข้าไป จบ นะ <laughs> โอ้เรามีปลาดุกอันบางเอกอยู่นะ แล้วก็เนี่ย เงี้ยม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  ลอยอยู่ได้หลายคำอยู่ ได้3คำใช่ไหม คุณเอาออกไปเลย เราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วไอเนี้ย
คุณเมื่อกี้หน้ามืดต้องใช้ก่อน ขอจอกหนึ่ง
<laughs> ไม่ไหวแล้ว มันเป็นเส้นหนามทำใจมานาน เตาอย่างง่ายนะ
สวย
รอทีเนี้ย คุณ
จ้ะ
ไปตัดไม้ดิ รออะไร
รอกินน้ำแก้วเมื่อกี้ไง
<laughs>
คุณมาทิ่มหลามเราได้ไหมเรารอเช้าเราไปทิ่มหลามได้ไหม
ก็ได้นะ
ไม่ไหวละเราจะฟาร์มของยังไง
เมื่อไหร่กระจกจะเสร็จ
มันมีไม้กระดานหรือเปล่าคุณ
มีเนี่ย ดังจึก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 เอ้ย ได้แล้ว โอเค
หรือนี่มันเช้าแล้ว
ครบแล้วก็นี่ฮะ เราได้ละ ผมว่า ต้องหาที่วางใหม่วะ ตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ก็ได้อยู่ ถ้าฉลามง่ำไปก็ต้องเผื่อด้วยนะว่า ถ้าโดนง่ำไปเนี่ย <laughs> แล้วไอของทุกอย่างมันยังอยู่ที่เดิมนะครับ โอเค เติม มันได้5จึกอะนะครับ 4อ้าว หมดแล้ว โอเค เราก็รอนะครับ ไหน จะล่าหลามเหรอ ไปดิ
เราต้องล่าหลามกันแล้วล่ะ
ไปดิ
อึบ
ไหนวะนี
เราต้องล่อหลามมาน้ำตื้น
่ จึก จึก
ๆไหนวะ
จึก
เฮ้ยอย่าไปเห็นดัวหลามเลยทำไมโดนละ โอ้ยหน้ามืดไม่ไหว
น้ำอะไรวะ
ไม่โดนเลยนี่
เก็บของก่อน
อะ อ้าวคุณไปไหนอะ
เก็บของ
คุณทำไมไม่มาช่วยยิงล่ะ
ไม่ได้หรอกไม้มันหมด
มารับก่อนเลยนะ
อ้าวคุณตายเหรอ แล้วคุณตายอยู่ไหนอะ
ขวาขวา ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหน
แถวโขดหินอะแถวเนิน
อ๋อเห็นละ
คุณต่อยหลามให้เสร็จหน่อยสิ
นี่ นี่ โอ้มันก็แค่หลามปะ
ตัวเองเซียนแล้วไม่มาต่อยหลามนะให้คนไม่เซียนมาต่อยเนี่ย
<laughs> เอ้ยคุณเรากำลังจะโดนกัดกัน เยอะ อ่ะลงไปนอนซะ เฮ้ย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  ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ให้หรอก โอเคไหนเฮ้ยคุณ เรามีน้ำกินแบบดูเดือด ดื่มดื่ม ดื่ม
โอ้โหไม่ได้กินน้ำแบบเต็มจอกมานานแค่ไหนแล้ว
เติมเติม
คนรู้เลย
เดี๋ยวกินน้ำเค็มทำไม
กินน้ำเค็มน้ำ
ไอ้ที่เพิ่มมาเมื่อกี้มันหายหมด โอ้ยเนาะ โอเค เอาละเราในเมื่อ เราดูเริ่มดูดีมีชาติตระกูลแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปตัดไม้กัน เดี๋ยวเราต้องฆ่าหลามก่อนดิใช่ไหมเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> จะตาย เฮ้ยเรามีเบอร์รี่นี่หว่า เรามีเบอร์รี่อยู่กินได้ปะโอ้โหมันเพิ่มแค่นิดนึงอะแต่มันก็น่าจะเพียงพอทำให้เราแบบโซโล่สลามได้นะเธอ จะมาช่วยกันปะ
ช่วยก็ได้แต่ไม่รับปากว่าจะรอด
เฮ้ยไอ้หลามมาดิ
เขาอยู่ไหนล่ะ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
คุณทำไมไปตรงน้ำลึกจังเลยอ่ะ
จึ๊บ นี่
ถ้าตายขึ้นมาเนี่ยมัน
นี่
จะหาตรงก้นทะเลไม่เจอนะ
มาไอ้หลาม
ไหนวะ
ฮึบมาดิ เฮ้ยมันไม่ได้เล็งผม
ใช่ใช่ ใช่เลย คุณก็สู้ๆนะไปตัดไม้นะ
อ้าว มันหมายควายว่าไง
คุณก็
นี่ไง
เป็นกำลังใจให้
นี่ มาดิ อ้าวตายแล้ว
อ้าว
โอ้ไอหอกเหล็กนี่มันสุดจริงว่ะ
โอ้ไอหลามหอกเหล็ก
เฮ้ยเราต้องการ ดินเหนียว
เอาคุณเทเลยนี้เลยเหรอ
<laughs> เมื่อกี้อะไรนะขออีกรอบ <laughs> คุณเล่นมุกเหรอ
เอา เทกันอย่างนี้เลยนะ
เออคุณเอาไม้มาให้ผมหน่อย
อ่ะ
ผมอยาก
Where are you
ได้ที่ขุด
อยู่บนเกาะฮะ
ตัดเองก็ได้
มันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ไงมีต้น
อ๋อเดือนต้น แตงโม
คุณเก็บหัวมันด้วยไว้ด้วยนะไอหัวปลาฉลามอ่ะเราจะมานับกันว่า เราฆ่าฉลามมีกี่ตัว
เก็บไว้ให้แล้วฮะ
เออ
ไม่มีอะไรเลย
น่าละตอนนี้เราก็น่าจะหมดปัญหาเรื่องหลาม
เราก็ขุดสเกมเมนทัลได้แล้ว
ดื่ม ดื่ม ดื่มอีกอึก มันได้5อึกนะ โอเคสวยงามตามท้องเรื่อง เอาล่ะ เราจะกินปลาดุกให้หมด คนเดียวไม่แบ่ง เป็นไง
มีเหมือนกันนะ
<laughs>
ไม่น้อยหน้าหรอก
ไป เอ้ยเราได้ไม้มาแล้วเราครับ แต่ขอแบบดีๆดิ โอเคแยกมาหนึ่งครับน็อตไป ได้ตะขอดีๆแล้วทิ้งตะขอไม้ จอกง่อยๆ ไป หลามมัน เกิดเร็วนะเกิดเร็วกว่าไอ้โหมดง่ายใช่ไหม
เร็วขึ้นเยอะเลยฮะ ฆ่าตายแป๊บเดียวมันมาอย่างเงี้ย
จริง ทรายนี่เดี๋ยวต้องใช้ ระดับหนึ่งเหมือนกันนะ ต้องใช้เยอะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวขุดไปให้
ตอนนี้ขาดดินเหนียวอยากได้ เตาเผาอีกสักอัน
จัดปะ จัดไปนี่ไม่ใช่แล้วนะขุดทรายอยู่ไม่เจอดินเหนียวสักก้อน
<laughs> โอเค เก็บสาหร่ายนะไปทำสารหนืดนะครับ โอเคอุ้ยเจอทองแดงพอดี เอามาเลย ทองแดงเดี๋ยวต้องใช้เยอะนะครับครับแบตเตอรี่ แล้วกว่าจะ ได้แบตเตอรี่เนี่ยก็น่าจะอีกสักพัก และใช้เยอะด้วยนะแบตเตอรี่เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเล็ง ปึ๊บ นี่ ตรงนี้มีดินเหนียว ดินเหนียวนี่หายากอยู่ แล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับ scrap metal สักเล็กสักน้อย ได้นั่งไงดินเหนียว2อันขึ้นก่อน ปึ๊บ โอเคเก็บทรายมาด้วยเผื่อเอาไปทำแก้ว ไม่เห็นดินเหนียวแล้วนะโอเคเจอทองแดงนะ เสียงน้ำเกมนี้นี่มันทำให้เรารู้สึกแบบ แย่เหมือนกันนะ เสียงน้ำเกมนี้มันแบบ มันแบบ เหมือนมีอะไรอยู่ในจมูกก็ไม่รู้อ่ะเหมือนน้ำมัน <laughs> เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนมีอาการจำลองการที่น้ำเข้าจมูกอ่ะ
เหมือนจมน้ำอยู่จริงๆ
เหมือนจมน้ำอยู่จริงๆแล้วแบบน้ำเค็มเข้าจมูกอ่ะแล้วแบบ
หูอื้อ
หุยดินเหนียวเพียบ
ดีจัง
ไอ้หลามมันกลับมายัง
มันจะยังนะอย่าเพิ่งถามถึงมัน
<laughs> แต่เราจอดเรือไว้ไกลอยู่นะมันไม่น่าจะตามเรานะ โอเคเอาแร่มาครับ
อุ้ยเจอที่เดียวสองอัน
โอ้ดินเหนียว โอเค ไม่น่ามีอะไรนะ ไม่เจอหีบด้วยนะ
จะว่าไปก็ไม่เจอหีบมาสองเกาะแล้วเลยป่ะ
เกาะเล็กบางทีก็จะมีหีบอยู่ข้างใต้นะแต่เกาะใหญ่อะคือมีแน่นอนนะครับ เกาะเล็กก็แล้วแต่เกาะนะ เป็นบางเกาะ ทองแดงทองแดง เฮ้ยดินเหนียวอีก3อัน โอ้ได้ดินเหนียวเยอะนะครับเนี่ยเราก็ได้ทองแดงเยอะด้วย โอเคต้องได้ใช้นะ โอเค ที่ไหนก็มีเศษเหล็ก โอเคไม่น่ามีอะไรเพิ่มละ โอเคเดี๋ยวกลับไปคราฟ ของต่อเดี๋ยว อุ่นผมย่าง ปลาเนื้อปลาฉลามไว้อะ
สวยนั่นแหละของอร่อยของดี
แบบเดือดเลยเดือดมาก เอาละ เงียบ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  ต่อไปที่เราจะเผานะเดี๋ยวเรา ดูแท่งโลหะก่อนแท่งโลหะเหลือเท่าไหร่แท่งโลหะเหลือ5อาจจะต้องได้ใช้เพิ่มอีกนะแล้วก็ แท่งทองแดงน่าจะยังไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวผมเผา ไอ้แร่โลหะรัวๆเลยแล้วกัน แล้วก็เก็บทองแดงเอาไว้นะครับ เราต้องการชั้น2
เฮ้ยทำไมหลามไปนานจังวันนี้
นั่นน่ะสิ เงียบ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  มีอะไรไปย่างเพิ่มไหมไม่มี ไม้นี่ โอเค ดื่มน้ำซะหน่อย โอ้ได้อันนี้มาแล้วรู้สึกว่าชีวิตก็ดูดีนะ อ้าวไม้หมด
ไม่ต้องมองมาฮะ
<laughs> นี่ ผมเก็บไว้เก็บปลาย่างไว้กล่องที่มีหัวหลาม โอเคเก็บของ
อุ๊ยอุ๊ยมาแล้วไปออกเรือกัน
ไปออกเหลือกัน
เพราะว่าหลามกลับมาแล้ว คุณจะเอาไม้ไปทำอะไร
เก็บ ฮะ
คุณจะเอาไม้ไปทำอะไร
ตอนนี้ยังนะ แต่มันต้องใช้ไงใช้เรื่อยๆไม้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้นี่มันจะแง้มไอ้หมอนี่มันจะแง้ม ซ่อมหน่อย โอเคเดี๋ยวจะไปคราฟขวดน้ำนะครับคราฟขวดน้ำ2 ขวด นี่ เอ้าสารหนืดขาดอีกอันหนึ่ง โอเคเดี๋ยวไปเผาสารหนืด1อันนะครับ คุณเอาไม้มาใส่เตาเผาให้หน่อย
ใส่แล้วอะ
เตาเผาไม่ใช่ที่ย่างอาหาร
กำลังปุ้ย เอ้ยทำไมมันมีเตาเดียวอย่างอะ
ก็ <laughs> ว่าจะทำอีกอันอยู่เลย ดินเหนียวดินเหนียวมาแล้วก็ทรายมา โอเคครับ อิฐเปียกนะครับ1 2 3 4 5 6 6โอเค หามาเผื่อเลยได้9อัน เอาบันตา เย่
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมหน้าม่วง เหี่ยวน้ำหน่อย
สารเลือด เย่เผาสารหนืดได้แล้ว โอเคเอาของใส่ เม็ดมะม่วง ไอสาหร่ายนี่ก็อาจจะยังไม่ได้ใช้อะไรไปอีกสัก พักหนึ่ง แล้วก็ เอ้ยได้เตาเผาเพิ่มอีก2อันพอดี สวยงามมาก เย่ ทำไมน้ำมันนิ่งอยู่ <laughs> อันนี้เราเอาสมอออกแล้วนี่ว่า ทำไมมันนิ่งอย่างเลย เก็บของมาก โอเคแล้วก็ทำขวดน้ำ อันนี้คุณ
อะไรฮะ
ขวดน้ำ
เฮ้ยของดีเกิน
ของดีจริง
แค่นี้เราก็จะพกน้ำไปที่ไหนก็ได้แล้ว
จริงจริง
เราเริ่มมี
คุณเก็บน้ำใส่ขวดไว้เดี๋ยวผมเอาน้ำไป นี่ เดี๋ยวเติมน้ำให้ โอเค มันได้5อึกอะนะครับ แต่ว่าผมมันเป็นประเภทไม่ชอบเก็บน้ำไว้กับขวด โอเคสวยงาม ไม้ไม่มี ทำไมไม้มันขัดสนอ้าว นี่ไงโดนหลามแง้มไปทิ้ง
บ้าหลามเงียบไม่โดนหรอกคนมันเซียน
เย่
อ้าวเลย
กล่องของขวัญ ไม่เจอเกาะใหญ่เลยเนาะ เอ้ยฝั่งซ้ายนั่นมันอะไรอ่ะ เอ้ยคุณเห็นปะ เฮ้ยเราไปดิ
เกาะ แต่ไม่น่าใหญ่
เกาะเล็กเหรอ
น่าจะเป็นเกาะกลาง
มันใช่เกาะเหมือนเป็นประภาคารเลยอ่ะ
ๆใช่เหรอเกาะ
ก็เกาะเหรอ
ใช่
เออเกาะ เราต้องทำคบเพลิงเพิ่มแล้วบอก โคมไฟโคมไฟ ใช่ไหม6โอเค
ไม่ต้องทำละ
ไม่ต้องเอาละ บ้าอะไรใช้ไม้ขนาดนี้
นี่ไงคุณไม้อยู่ตรง passive income
คุณทำ passive income เพิ่มสิ
ไม้อะคุณ
ทำไมมันยากจนอย่างไรคุณนอนกันเดี๋ยว
อุ๊ย ขอใบไม้หนึ่งใบ เราจะทำ passive income เพิ่มอีกหนึ่ง
เออเกาะเล็กจริงด้วย อืม เออ เราต้องคราฟ
เฮ้ยคุณเสียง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 
อ้าว
อ่ะ
มันเอาไปแล้ว
มันก็ไม่ค่อยจะมีเนาะ
เออของก็ยิ่งไม่ค่อยจะมี <laughs> มันผ่านมาได้ยังไงเนี่ย มีไม้ปะตรง passive income เรา พูดเหมือน เออ เขาเรียกว่าอะไรวะพูดเหมือนขายตรงไง โอเคเฮ้ยเราได้ passive income ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ยคุ้มค่าวะ
คุ้มค่าอุ๊ย
เราย่างอะไรมาบ้างไหม ไม่ไหวละ
ปลาไม่ได้ตกเลยฮะ
เงียบเงียบเงียบ บีทรูทก็กินตอนเนี้ย น้ำด้วยน้ำ
เฮ้ยนั่นโป๊ปะ
โป๊ะ เฮ้ยจริงโป๊ปะ
โป๊ปะ โป๊ปะคืออะไรเอ่ย อ่ะโอเค
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นอนหลับสบายละ เราปิดซ้ายขวาได้หมดแล้ว
ไม่ได้ละ เราต้องเลี้ยวไปหาโป๊ะ โอ้แต่ตรงนั้นมันสองหีบเลยนะ
<laughs> คิดเหมือนกันเลย กำลังแบบ
ไหนหลามเองอยู่ไหน เฮ้ยหลามไม่อยู่หลามมันไปนอน
เดี๋ยวหลานมีนอนด้วยเหรอ
เออ เฮ้ยนั่นมันอันใหญ่เลยนะ
ถังใหญ่ด้วย
เออถังใหญ่เลย
ถังเล็กอีกสองถังใหญ่อีกหนึ่ง
โหโดดลงมารอบนี้คุ้มมาก โอ้ เรืออยู่ไหนอ๋อ เอ๊ะแปลกเว้ยทำไมไม่โดนหลามงำวะ
อย่าเรียกเดี๋ยวมันก็ตามไปง่ามตูดหรอก
หรือว่ามันมืดแล้วมันมองไม่เห็น
จริงปะงั้นเป็นโอกาสทองเราไม่ต้องนอนละ คุณมันอยู่ตรงโป๊ะเนี่ย
อ้ย่า เห็นแล้ว นี่ไงอ้าวแทงมันไม่ตายซะด้วย เดี๋ยว ขึ้น เกลือ <laughs> หิน2อันไม้อันหนึ่งเศษเหล็กอันหนึ่ง ห่อของขวัญอัน
ทำไมเกลือจังเลยอ่ะ
โอ้เข้มปัดเลย เข้มปัดเลย โอ้ยฮะฟาร์มรักฟาร์มเมตตา
คือจะนอนจะนอนจนเช้าละ
จริงเช้าแล้วไม่ต้องนอนละ
ไม่ต้องนอนละเนาะ
ครับที่เก็บของเพิ่มดีกว่าใช้ไม้สอง <sighs> มันเป็นอะไรกับไม้วะ โอเคได้ที่เก็บของเพิ่ม เอามันออกไปดิ เอ๊ะ ใครมันเอาวิทยุมา วางไว้ข้างเตียงนอน แล้วก็ปิดไม่ต้องเปิด โอเคได้ยินแห้งแล้ว โอเค ตอนนี้คือเราพร้อมแล้วที่จะ คราฟ เตาเผานะ เตาเผาเพิ่มอีกนะ แต่ว่า สิ่งที่ไม่มีคือไม้
ขาดเท่าไหร่
<laughs> ขาดเท่าไหร่ขาด4 8 8 8
น่าจะไม่มีเหมือนกัน
คันเบ็ดอยู่ไหนวะ ผมว่าผมต้องตกปลาบ้างแล้ววะ เฮ้ยมีคันเบ็ดโลหะด้วย
ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรือเปล่า
คุ้มดิมันเอาไป เรียกว่าอะไรวะ มันเอาไปนี่ได้ไอ้คันเบ็ดอันเนี้ยมันใส่เหยื่อได้แล้วก็ทำ quest เกาะได้
อ๋อ
เกาะเลยอยู่ทางซ้ายโอ้ไม่เจอเกาะใหญ่เลยเนาะ ใส่เหยื่อได้ใส่เหยื่อได้เบ็ดอันนี้ อ้าว <laughs> ได้ยินเสียงน้ำกระแทกแล้วนึกว่าปลาติดเบ็ดแล้ว ไอ้เหี้ยเธอมันขึ้นข้างบนอะ
โดนล่ามแง้มก็ขึ้นเนี้ย ตูดแหว่งไปข้างเลยมั้งกะ
ดีนะตกปลาแล้วมันเก็บของไปได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วย
เออ เหมือนอันนี้จะไม่ใช่เสียงตกปลานะ
เออ หมายยังไม่มี <laughs> คนละอันคนละอัน หมายหมด
เฮ้เฮ้เฮ้ทำไมหน้ามืดๆนะ
ยี่ อันนี้เราเล่นนี่เป็น save ที่3แล้วใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
เออ
มันติดใจอะไรขนาดนั้น คุณเอาดุกไปดิ
คุ้มคุ้มคุ้มมากเลย ไม่ได้ปลาดุกเลย เซ็ง
คุณเอาดุกไปดิย่างให้อยู่
โอ้ยดีใจจังเลย เฮ้ยถัง อะไรก็ไม่ได้ถังก่อน มันต้องย่างพร้อมกัน3ตัวป่ะมันถึงจะคุ้ม
เฮ้ยถัง
<laughs> ถังนี่ของดีเลยนะ
มันคุ้มที่สุดละ
เงียบจังเลยไม่มีก่อเลย
เจอแต่ก่อนเล็กอะ
จริงจริง
อุ้ย ดูดีอยู่นะเนี่ยดูดิ
โอ้ สมแล้วที่เป็น passive income
ถ้าแนะนำให้ทำอะไรสักอย่างก็คงแนะนำให้ทำอันนี้แหละ
จริง เฮ้ย ตรงนั้นมีกล่อง เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไร หีบไม่ใช่ถังเออ ติดเร็วติดเบ็ดเร็วๆดิเออ ปลาแซลมอน
เฮ้ยอันนั้นก็ตัวใหญ่
ได้ตกได้ตัวใหญ่2ตัว มีตัวเล็กอีกตัวหนึ่งพอดีเลย ไหน ตัวใหญ่ดิ โอเครู้สึกเหมือนอาหารการกินเรา มันจะไม่เดือดร้อนแล้ว
อาจจะไม่เดือดร้อนไป2-3 วัน
โอ้ไม่เดือดร้อนอีกสักพักเลยอ่ะพอตกได้แต่ปลาตัวใหญ่ เฮ้ยถัง ก่ออยู่ไหนเนี่ยขอร้องล่ะ <laughs> นี่เราอยู่ไหนเนี่ย ไม่มีเกาะเลยเหรอ มันไม่มีเกาะเลยอ่ะคุณ
เออจริงนะ
ไม่มีเกาะไม่มีเลย
เบ็ดอันใหญ่มันไม่ต้องใช้ไม้ด้วย
จริงเหรอ
ใช่โคตรดี
โอ้ยดีจัง
เพราะว่าโลหะเรามันเยอะไง
<laughs> ปลาทูดิบแม่งตัวเล็กนิดเดียวเอง <laughs> อ๋อปลาแซลมอนมันถึงจะตัวใหญ่ใช่ไหมอ๋อ นี่นะของกินอยู่ในถังเล็กนะ มีของกินอยู่
จัดไป โอ้โหเฉี่ยวไปนิดเดียว
โอเค ฟึบลงของ เผาแล่นต่อดีกว่า เดี๋ยวเอาไม้มาซะหน่อย เผาแร่ เผาปลาก็ต้องใช้ไม้นะ ใส่ไม้ให้หมดเลย โอเค เก็บไม้ ก็อยู่ไหนวะ <laughs> เฮ้ยเราไม่เจอก่อนเลยอะหรือว่าเรา คุณผมว่าเราต้อง พอเริ่มมีของเนี่ยเราทำชั้น2เลยดีกว่าไม่ไหวละ
ด่วนๆเลย
ด่วนๆเลย ไม่งั้นก็ รอบหน้านี่ ยังรอบหน้ายังไงต้องได้คอมนะ นะครับก็นะในสำหรับ part นี้นะครับผมก็ค่อนข้าง slow life นะ
สุดๆตกปลาทั้งวัน
นะถือว่าเล่นไปเรื่อยๆนะครับฟังเสียง A ได้มาเอาก็แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ตามนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ